จากการจัดอันดับของ นิกเกอิ เรื่องการจัดการโควิดประเทศจีนถือได้ว่า จัดการได้ดีมากติดอันดับหนึ่งของโลกส่วนไทยรั้งท้าย ได้อันดับที่118จาก120กว่าประเทศทั่วโลก จีนนำมาเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างไร ต้องบอกก่อนว่าจีนมีระบบการจัดการที่ เรียกว่าดีที่สุด ในโลกก็ว่าได้ สำหรับจีนนั้นมียอดการฉีดวัคซีนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก จากข้อมูลของ All World in Data พบว่าจีนแจกจ่ายวัคซีนไปแล้วกว่า 1,340 ล้านโดส ในขณะที่ไทยแจกจ่ายไปได้ถึง 11.6 ล้านโดส ในส่วนของนิวซีแลนด์ก็ทำได้ดีมาตลอดและประกาศเอาชนะโควิดไปตั้งแต่กลางปี 2020 สิงคโปร์เองก็มีนโยบายการจัดการโควิดได้ดี ตั้งแต่เป็นประเทศแรกในเอเชียที่ได้รับวัคซีนจากไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทค และปัจจุบันก็จะมีเป้าหมายกระจายวัคซีนให้ครอบคลุมมากขึ้นไปอีก ส่วนหลายประเทศในทวีปเอเชียนั้นอยู่อันดับท้ายของโลก การจัดการจัดอันดับจะเห็นได้ว่าหลายประเทศที่เคยมีผู้ติดเชื้อต่ำในการจัดการด้านเศรษฐกิจดีเมื่อปี 2020 ปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหาระบาดรุนแรงถึงขั้นขีดสุด หลายประเทศที่ได้รับผลกระทบรุนแรง ในทวีปเอเชียเช่นอินเดียไทยกัมพูชา ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดการระบาดเพิ่มก็คือการผ่อนคลายมาตรการให้มีการรวมตัวกัน จนเกิดการระบาดอีกรอบ การตรวจหาเชื้อไม่ครอบคลุมเชิงรุกน้อยมาก การจัดสรรวัคซีนที่ล่าช้า การจัดการโควิดของไทยตอนนี้ยังน่าเป็นห่วง สำหรับไทยเมื่อปีที่แล้วสามารถจัดการการระบาดได้ดีแต่ปัจจุบันยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการระบาดระลอกล่าสุด ในวันนี้ก็ปาเข้าไปหมื่นรายแล้ว และมีผู้ป่วยสะสม มากขึ้นมากขึ้น 300,000 กว่ารายแล้ว การระบาดระลอกใหม่ดูจะควบคุมยากมากขึ้นเรื่อยๆ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไทยก็จะยิ่งใช้เวลานานมากขึ้น และด้วยอัตราวัคซีนในปัจจุบันยังไม่เพียงพอกับความต้องการ ไทยจึงรั้งท้ายตารางในการจัดอันดับ กับการโควิด ซึ่งคาดว่า อาจจะต้องลากยาวไปถึง ปีหน้า เป็นอย่างช้า และถ้าไม่ดี อาจจะต้องลากยาว ไปบรรจบที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 อีกครั้ง นั่น ก็จะทำให้ไทย ได้รับความบอบช้ำ บาดเจ็บ คนไทยก็อาจจะต้อง ขาดแคลนทรัพยากร ในการดำเนินชีวิต จะเห็นได้ว่าการจัดการโควิดของไทยนั้น เมื่อมีการ ติดเชื้อ1คน2คนหรือ3คน เราไม่ได้มีการจัดการเชิงรุกโดยเร่งด่วน แต่เราต้อง รอให้มีการเกิด การติด ในกลุ่มใหญ่ คลัสเตอร์ใหญ่ เราถึงจะ เข้าไปตรวจเชิงรุก หรือเข้าไปปิดสถานที่แห่งนั้น ซึ่ง มันก็อาจจะช้าเกินไป การติดคนเดียว ถ้าเราไม่ไปตรวจเชิงรุก ไม่เข้าไปจัดการ จาก1คนก็กลายเป็น4คน4คนไปกลายเป็น16คน ทีนี้เราก็ควบคุมไม่ทันแล้ว ก็ต้องบอกว่าเราควบคุมช้าไป และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการติดเชื้อของคนไทยก็คือความมีวินัยของคนไทย คนไทยนั้นยังมีวินัยที่ ไม่เคร่งครัด บางคนคิดว่าการใส่หน้ากากอนามัยนั้นเป็นการป้องกันการติดเชื้อ แต่หัวใจของการ ใส่หน้ากากอนามัยนั้น คือการป้องกันการแพร่เชื้อ มากกว่าการป้องกันการติดเชื้อ ฉะนั้นแล้ว ความคิดแบบนี้ก็อาจจะทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น เพราะคิดว่าการใส่หน้ากากอนามัยนั้นป้องกัน เพียงแค่คนหนึ่งคนไม่ได้คิดว่าป้องกันคนสี่คน ก็ต้องยอมรับว่าเรา ก็จะต้องปรับความคิดเสียใหม่ ส่วนเรื่องรัฐบาล ก็ต้องเห็น ความสำคัญของ การเสียชีวิตของคนไทย มาเป็นอันดับแรก จะทำอย่างไร ให้คนไทยเสียชีวิตน้อยลง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ทุกวันนี้ ยอดผู้เสียชีวิต ก็แต่หลักร้อยกับทุกวันจนมาวันนี้ ก็140กว่าคนแล้ว ซึ่ง แนวโน้ม ก็จะอาจมากขึ้นเรื่อยๆ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของประเทศไทยก็คือ การเปิดเผยความจริง การไม่ปิดบังข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ขณะที่ทางการแจ้งว่า บุคลากรติดเชื้อ2คน3คนหรือ4คนนั้น ซึ่ง ทางการก็ควรจะบอกว่า ใครติดชื่ออะไร แซ่อะไรบอกไปเลยชัดเจน เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่เป็นแม่บ้านหรืออะไรก็บอกไป ไม่ใช่บอกว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ มันเหมือนคลุมเครือ ไม่ชัดเจน ฉะนั้น คนที่ใกล้ชิด กับคนที่ติดเชื้อ จากบุคลากรทางการแพทย์เขาก็จะไม่ระวังตัว ถ้าเราบอกความจริงไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเพราะ ไวรัสโควิดนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่โรคที่สังคมรังเกียจ บอกไปเลยชื่อแซ่อะไร ในส่วนของภาคประชาชนก็เช่นกันบอกไปเลย ว่าคนนี้ ชื่อนี้แซ่นี้ติดเชื้อโควิดอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอะไร อำเภออะไรจังหวัดอะไร บอกเขาไปเลย ทุกคนจะได้รู้จะได้ทราบ จะได้ระวังตัวจะได้ตั้งการ์ดให้สูงมากขึ้น ถ้าเราบอกเพียงแค่ว่า จังหวัดนี้ตำบลนี้ติดเท่านี้ มันไม่ละเอียดพอ คนอาจจะไม่ตระหนักมากพอ ผู้เสียชีวิตก็เช่นกันก็ควรจะบอกความจริงไปเลย ให้เรารู้ คนรอบข้าง จะได้ตระหนักมากยิ่งขึ้นที่สุด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การระบาดของประเทศไทยยังคงสูงมากขึ้น เพราะเราไม่ค่อยยอมรับความจริง ก็ฝากตรงนี้ด้วย ควรจะปรับปรุง ตอนนี้ก็ภาวนาให้ ทุกคนตระหนัก ล็อกดาวน์ตัวเอง ทำให้ดีที่สุด ประมาทให้น้อยที่สุด แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรักษากัน ไปตามอาการ ทุกคนไม่มีใครอยากจะสูญเสีย ไปมากกว่านี้ ก็ ขอให้ทุกคน จงทำให้ดีที่สุด